บ่เห็นไอ้ล่าง
เออบ่เห็นแล้วก็บ่เห็น
สบายดีพี่น้อง
ก็นอนตามคุยไปเถอะ
กินข้าวแรงแกงห่อนน้ำกันเด้อจ้าบ่เบิ่งไก่เป็นไดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิอยากนำคั่วจิหล่อตำหมักถั่ว น้องงัว
สวัสดีครับ
น้องแก้มจะกินน้องงัวครั้งแรกนะคะ ทุกคน
บ่เห็นก็ไปหามันก็ไม่เอ้ยมันรีเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้หามันแน่
ที่นี่เห็นนะเขาว่าอยากไปแล้วครับไปอยู่ให้มันดึกมันดื่นช้างเขาว่าเขาก็มากินตัว
รีเมียหยอกเมีย
นมอย่ามองนมอย่ามองกัน
มากินข้าวแล้วผ้าเอาไฟก็แล้วผัดดึก
โอ้
สบายดีพี่น้อง
ตายเมีย ตายเมียไปหา
สบายดีปะลุง
เอาหมี่คือไปไหวพูด
เนี่ยก็บอก
หึเอาบ่กินบ่
แม่มานางพี่จะพาพวกกินหมี่แม่
วงลงพืชเลย
สบายดีพี่น้อง
อืม กินข้าวแล้วพี่น้อง
เห็นละ
เอาจานมาเอาเศษหมี่มา ลุย
น้ำคืออะไรลูกนี่ปะมันเปิดที่หรอ
อ่าดับให้คนนั้นมันดังตดๆอยู่มัน
บอกว่า
ส่งหมี่ให้พวกกิน
เอาวาง
ดับเองกินข้าวอยู่
เจ็ด
มันดับไปจากดับไปใช่แล้วมัน
ดับไปไหนแก๊ป
เอาแม่จะกิน
ได้คุณแม่ลูกละตึ๊ดตึ๊ดอยู่นะมันบ่เห็นบ่ดับ
เอาไม่กินหรอ
มันตึ๊ดตึ๊ดอยู่ ดับแล้ว
กินไม่กินหรอกินหรอไข่เอาไหม
ติดเครื่องเลย
ถือเครื่องไปแล้วครับน้องคาน
ได้ติดเครื่องเลย
ลำคาญค่ะ
ก็ปิดไปเลยค่ะ
กินเลยค่ะ
จะกินมี
เอาไปไปปิดจากที่ลูกไปปิดจากที่
เออปิดนั่นน่ะ
อย่างนั้นแหละถูกต้องละ
แม่เอามีเห็นร้านเช้านะด้วยหนึ่ง
ลูกก็เข้ามาปั่นน้ำก้อนแท้นี่
ไม่อยากช้อนมากินบ่เขา
กินแล้วเลยดิ
แม่มือใบแปะใบครีม
บ่เร็ว
เออ
แม่
แม่
ล่างผ้าจังไดล่าง
อืมเท่าไหร่
เส้นอยู่ในของก่อน
อันให้นางไดนางนะบ่ชนะบ่ลูก
ใส่ค่ะ
เอาให้แก้มด้วยนะ
มาตัวค่ะ
โดย
เอาแต่บ่มันเนี่ย
ป้อนน้องแก้มด้วยแม่
โดย
แต่ปฏิเสธไม่ใหญ่อ่ะ
มันหัวอีแม่คิดยัง
บ่ได้บวงอร่อยให้นางนะแม่
นางยังแม่
จังนางน้ำแกมอันใส่เนื้ออยู่
คนโรงเรียนน่าจะกินหนูเขาวงบ่ายสามโมงท่านจะวันก็เอามาโทรมาปลุกกิโลเฮ้ย
กินข้าวกินข้าวเที่ยงบ่ายสาม
อืม
กินกินข้าวเที่ยงบ่ายสามโมงแรง
ยังมาสั่นนวลๆจากตุ้ย
จนสิบเอ็ดโมงถึงพากันมาเหาะเลยนะจ๊ะ
ไอ้น้องแกมไม่ใช่หรอ เดี๋ยวไปพวกนี้แกม
แก้วซ้อน
โอ้
น้ำบ่วง
ทำไปแล้วมันเบิดมือมันพอเพียง
อะไรไม่เสียอยู่ตัวโน่เด้
น้องมันเอาบ่วงเอ้าไม่เอาบ่วง
เฮ้ยบ่วงไง
มันยาวเลยนี่
มองไม่เห็น
อืม
จับสวยลูก
จับอาจจะจับได้ดิ สั่นทั่วทั่วทั่วนั่งหลังหลังเอ้ยนี่เมียเถาเนาะ
ลงหนาลงหลัง
อืม
เลยเลยเลย
เราหนาเราล้างอยู่
ลงหน้าลงหลังก็ลงแนวอื่นกับใครแต่ว่า
มันยังแนวอื่นอีก
มันลงมาบ้านสีเขียวแต่เป็นแม่
ใส่อีเอื้อยนะบอ
เป็นแม่งานมาอยู่มาอยู่เฮือนประมาณนอนป้านนมตรงเหลงอยู่
เมียอยากตาย
เนี่ย
นั่งเออ
แม่ฮอดแม่ก็เลยนอนนอกกับบริบูรณ์มอนอีกได้
เจ๊นางว่าขนาดนอนในหนาข้าวเป็นเบื่อแล้วก็ลุกเบิด
อีกบ่ปลาไปเปื่อยแท้
โอ้
หมอนกับบริบูรณ์มันมันอยากนอนแห้งห่วยโงยลงกัน
ห้ามาส่งไปดี
อะไร
น้องแกมไอ้ตัวโน่แน่
โอ้ยมึงสุนกูสั่งซุ
สองคาแรคเตอร์กำลังจะเอาบทได้กันแน่
ไปได้เขาสะเอื้อยและอยู่มื้อนี้
จะบ่ไปซอย
แล้วแล้วมั้ง
อืม ไปซอยแล้วยังว่าเขานี้
ไปแบกเขาซอยนี้
เขานี้ไปเบิดบ่ได้นะเขาก็บ่ได้ครับบ่ได้หนีไปเบิดมันจักไผผัดไปเหยียบผู้อลงที่เป็นพวกหาเฮ็ดหาว่าเนี่ยงัวจะมาออกไปเท่าซองอีอ้อมโทรเข้ามาว่างัวออกไปแล้ว
เจ้าเฮ้ย เจ้าแน่นอน
เทไปเบิดด่างหนึ่งโอ้ย
แม่
โดย
ง่วงกันออกเบิดปี
บ่เบิดปีแล้วมัน มันเข้าไปเหยียบผู้อารมณ์หั่นนะคำเหมือนคำบ่เฮ็ดบ่ออกอิหยังบ่ออกก็ไข้แน่พอคำเฮ็ดออกดูๆแหละ
เมื่อวานนี้ลูกเห็นผู้บ่าวเนาะอันขับรถแบบงัว
จากอันจักซำได้อันห้าวหัวพักตูงัวแม่น่ะก็ไปลักแบกไปที่แม่นเขาแบกไปเฮ็ดหยังจ้ะแล้วจะ
แม่ก็เอามาฮีนนะเด้เอามาฮีนใส่ขวด
หัวสมัยนี้
แล้วก็สั่นมันก็แล่นอ้าวว่ะ
อ่า เออ มันตื่นได้
อืม
ยามแลงไปเบิ่งก่อนมันมานำ
สูตรของมันเนาะนี่เนาะ
เออ เอามากินแห่ง่ายสเปดปลาเล่นจะตามกูไปกูต่อ
อืม แล่น
เออ
สั่นเอ้าลูกว่ะ
แล่นแท้แล่นว่า
ก็จะแล่นหลายงวดเนาะ
เอาแล่นหลายงวดในสายก็จะได้แล่นหลายงวดเลย
โอ้ยแล่นนั่นแหละให้คอยเฝ้าเขาก็แล่นไหลโลดไหลตีผากเนี่ย
แต่
แล่นแบบไม่ยิ่งหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
อืม
เอาเลยหนุ่มจุกเองเจ้า
ทิวเนี่ยไปใช้ก็เรียนนี่นะ
ไม่ยิ่งครึ่งหนึ่งผู้ชายครึ่งหนึ่ง
ก็คือบ่เห็นทิว
เออตามหาผัวกันหอดผัว
โอ้ย จะดอกคอยชัดมันชัดได้เลยจะดอก
สัตว์นะไหม
บอกกู <laughs> ไปเห็นครึ่งว่าสัตว์แล้วจะบอกเอาบ่คือบอกคอยจะไปล้างมือเลยได้นี่นี่มันเหนียวมือนี่อาจจะ
เอารถเจ้า
อาจจะหน่อยเนาะ
เอารถเจ้า
อืมขอบ่อยาก
ไปเราจะไกลเงินคนเนี่ยออกแสง
เพิ่นบอกกิน เงินแซงอ๋อ
อืม
มันกินมาแล้วนะหามกิน
กินมาแล้วหามกินเด้อไปมนต์มาเอาไว้เฮือนเจ้าบัดบูชาแล้วขึ้นไปบูชาเฮือนเจ้า
โอ้ย มันก็คนละทำ
อ้าวก็คนละถ้ำแล้วจังใส่น้ำกันได้
มึงดูอีแม่น่ะสิไปมนต์ผ่าผัวมันอยู่ในตู้มาสั่น
ก็สิเป็นหยังของ
อืม
ของบ่ได้บ่เพิ่นบ่ได้ตั้งห้องตั้งคองหาเด้เฮาเฮาบูชาขันหาซื่อๆ
สิเป็นหยัง
บ่ได้ได้นะ
สิเป็นหยังอ้าวเป็นไงสิเป็นหยัง
แต่แต่เพิ่นตั้งเป็นคองเฮาก็ยังม่วน
เอาไปไว้อยู่ตารางอีแม่
เออ
โอ้ยตลาดมันก็บ่ได้แล้วอันนี้ก็
ได้ก็ไปไว้เงินงานเงินงานข่าวตี
ได้ บ่บ่ถือกับของนี่
อืมแล้วก็ถือพีไข่แล้วนี่
ของเฮาก็บ่ได้เฮาบ่ให้เอามาได้
บ่
โอ้เป็นยังกระซ้างอีแม่เอ้ยให้ไปไว้เพื่อนอีแม่น่ะ
น่ะแม่น
แม่ไปไปตู่ไว้
ล้าง
โอเค
กูอยากกูอยากสิเบิ่งต้องมึงไปไหว้พระไอ้ไปแหวะพูด
บุญดำกับบุญขาวอะ
อืม
เป็นได้เลขไทยไผออกอย่างไผชื่ออยู่
เก้าหกน่ะ
96
โดย
เออ
บุญขาว
หนึ่งเก้าเจ็ด
บุญ
หนึ่งเก้า
ออก 96
คน
อะไรจะบอกบึ้
เออคันแม่นคันแม่นแม่แม่ซื้อแล้วบ่ถูกแม่นเขาว่าสิซื้อมึงเลขกระปูกระปุ้งหากบ่ได้
มนต์เจ้ามนต์หยัง
ฮะ
มนต์ขาวบ่
มนต์ดำ
มนต์ขาวมนต์เจ้า
คนคือหล่อไหม
มนต์ธรรมดิ
อืม
นี่ยังจำตัวอืมหัวหมักแล้วเลยจำถั่วจำมะฮุง
ตำหูกับเพชรพริกเม็ดเดียวนะพอยังกินอยู่
ชุมพรไทเติ้ลได้คิดแล้วเลย
แต่ยังว่าเขากินข้าวพอเทศจะกินข้าวเที่ยงกับสามโมง
นางสิเอาอันผ่าพัวมาน่ะก็นางก็จะมาสี่ให้ผ่าเบิ่งอืม
อืม ก็สิทราบว่าโตโน่กับก๊อตจอบบ่แล้ว
เข้าเลยเจาะ
อ้าวไม่หนุ่ม
เป็นกูกูสิบดจอบหนอยกูสินั่งมึงก็
อืมงานแกมัน
ใช้ดำใช้ทำบ่
แม่น
ว่าเขามาน
มานบ่จ้ะนะ
มา
มันพลังพระราชประมาณ
มา
ละมือครับ
ไม่รู้
งมโอ้ย
มันใช่หรือเปล่า ใช่ไหมดู
ยังนะ
อีชิโร่
คืออะไร
ฮะเออ
แนะนำมี
แม่ดู
เฮ้ยขีดด้วยได้นาทีแล้ว
ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า
แม่ ขี้เกียจอยู่ในน้ำมี.